ถูกส่งไปเป็นเจ้าสาวแทนพี่สาว แต่ความลับบนชั้นสามของคฤหาสน์นั้นทำให้ชีวิตฉันเปลี่ยนไปตลอดกาล อะไรซ่อนอยู่ในความมืดที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง ตามมาค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ไปพร้อมกันแล้วคุณจะรู้ว่า เรื่องราวนี้ไม่เหมือนที่เคยได้ยินมาก่อน ถูกส่งไปเป็นเจ้าสาวแทนพี่สาว ฉันรับรู้ถึงความไม่ยุติธรรม แต่ไม่มีทางเลือก คฤหาสน์หลังใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางหมอกหนา แสงไฟสลัวจากโคมระย้าทำให้บรรยากาศดูขึงขังและเย็นเยือก กลิ่นน้ำหอมผสมกับกลิ่นไม้เก่าก่อติดในอากาศ ทุกย่างก้าวของฉันบนพื้นไม้ดังกรอบแกรบสะท้อนออกมาในความเงียบ เสียงลมหายใจตัวเองดังชัดเจนในห้องกว้าง ฉันถูกพาตัวไปยังชั้นสามของคฤหาสน์ ประตูบานหนักเปิดออกพร้อมเสียงบดบังอย่างลึกลับ แสงจากหน้าต่างเล็กๆสาดส่องเข้ามาเป็นลำแสงบาง ฝุ่นละอองลอยละล่องในอากาศราวกับเวลาหยุดนิ่ง ผนังสีขาวเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหม่นจากความเก่า ฉันรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ กลิ่นของความลับแผ่ซ่านไปทั่วห้อง เสียงจังหวะหัวใจเต้นรัวแรงจนแทบจะออกมาจากอก สายตาของฉันจับจ้องไปยังมุมหนึ่งของห้อง ที่ซึ่งมีวัตถุชิ้นหนึ่งคลุมด้วยผ้าสีดำ มือสั่นพร่าเมื่อค่อยๆดึงผ้านั้นออก สิ่งที่เผยออกมาเกินกว่าคำบรรยาย ภาพของอดีตที่ไม่เคยมีใครพูดถึง คำสัญญาที่ถูกทำลายและความจริงที่ถูกปิดบัง ร่างที่เคยเชื่อมโยงกับพี่สาวฉัน เป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายที่ไม่อาจหวนคืน หัวใจของฉันเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดกลัว แต่ก็มีบางอย่างในนั้นที่ทำให้ฉันรู้ว่าต้องค้นหาความจริงให้ถึงที่สุด มือของฉันยังคงสั่นเมื่อฉันละสายตาจากวัตถุชิ้นนั้น ความมืดของห้องชั้นสามยิ่งทำให้ความลับนั้นน่ากลัวขึ้นไปอีก แต่ฉันไม่สามารถละทิ้งสิ่งที่เจอได้ หัวใจบอกฉันว่ามันสำคัญมากกว่าที่คิด ฝ่ามือเย็นเฉียบแตะต้องผนังไม้ที่แห้งกรอบ เสียงลมหายใจของฉันยังคงดังสนั่นในหู ฉันค่อยๆเดินเข้าไปใกล้มุมห้องนั้นอีกครั้ง ภาพที่เห็นยังคงติดตา เป็นกล่องไม้เก่าๆที่มีการแกะสลักลวดลายวิจิตร แต่ที่เหนือกว่านั้นคือรอยขีดข่วนที่ดูเหมือนจะถูกสร้างขึ้นอย่างรีบร้อน ความรู้สึกไม่สบายใจคลืบคลานเข้ามาในอก ฉันหยิบกล่องขึ้นอย่างระมัดระวัง ความหนักเบาของมันบอกได้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ภายใน เมื่อล็อกถูกปลดฉันเปิดฝาเบา ฮ่าฮ่าภายในกล่องมีจดหมายเก่าๆฉบับหนึ่ง ตัวหนังสือเขียนด้วยหมึกสีดำจาง ฮ่าฮ่าแต่ยังคงอ่านออกได้อย่างชัดเจน ชื่อที่อยู่ด้านบนทำให้ฉันแทบหยุดหายใจ มันคือชื่อของพี่สาวฉันเอง จดหมายฉบับนี้ถูกเขียนด้วยลายมือที่คุ้นเคย เนื้อหาภายในเต็มไปด้วยคำขอร้องและความกังวล พี่สาวของฉันพูดถึงความลับที่ถูกเก็บไว้ในคฤหาสน์นี้ และบอกว่าเธอไม่สามารถหนีไปได้ คำพูดเหล่านั้นเหมือนมีบางอย่างที่ฉันไม่เคยรู้มาก่อน ความรู้สึกกลัวค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความสงสัย ฉันลุกขึ้นยืนมองไปรอบๆห้อง ทุกอย่างยังคงเงียบสงัดและเย็นเยียบ แต่สิ่งที่ฉันพบในกล่องนั้น กลับทำให้ฉันต้องการรู้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ฉันเริ่มค้นหาสิ่งอื่นๆ รอบๆ ห้อง มือหยิบของเล็กๆ ที่ดูเหมือนจะถูกซ่อนไว้ใต้โต๊ะไม้ มันคือกุญแจตัวหนึ่งที่เก่าและมีสนิมเล็กน้อย ฉันรู้สึกได้ว่ากุญแจนี้อาจเปิดประตูบางบานในคฤหาสน์นี้ อย่างแน่นอนมันต้องเกี่ยวข้องกับความลับที่ฉันค้นพบ เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากบันได ฉันชะงักหัวใจเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง แต่เสียงนั้นกลับเป็นเสียงของคนในครอบครัวที่ฉันรู้จักดี แม่ของฉันเดินขึ้นมาพร้อมกับแววตาที่เต็มไปด้วยความหนักใจ เธอมองดูฉันด้วยสายตาที่พูดได้ว่าอย่าค้นหามัน แต่ฉันไม่สามารถหยุดได้อีกแล้ว แม่ทำไมพี่สาวถึงไม่บอกอะไรฉัน เสียงของฉันสั่นเครือแต่จริงใจ แม่ถอนหายใจลึกๆก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องราวที่ถูกซ่อนเร้น คฤหาสน์นี้มีประวัติที่เต็มไปด้วยความลับและความเจ็บปวด พี่สาวของฉันถูกบังคับให้เข้าร่วมเรื่องราวที่เธอไม่ต้องการ และตอนนี้ฉันกำลังถูกดึงเข้าไปในวงจรนั้นด้วย อย่าทำตัวเหมือนเจ้าสาวแทนพี่สาวอีกเลย แม่พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแต่เด็ดขาด แต่ฉันต้องรู้ความจริง ฉันตอบอย่างหนักแน่น แม่เพียงแค่พยักหน้าอย่างเข้าใจ และหันหลังเดินออกไป ความมืดในห้องชั้นสามกลับกลายเป็นสถานที่ที่ฉันต้องเผชิญหน้า กับความจริงที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันไปตลอดกาล ฉันจึงตัดสินใจที่จะเปิดประตูบานหนึ่งที่ถูกล็อกไว้ กุญแจในมือสั่นไหวเมื่อลองเสียบเข้าไปในรูล็อก เสียงคลิกดังขึ้นอย่างชัดเจน ประตูค่อยๆเปิดออกเผยให้เห็นบันไดไม้เก่าที่ทอดยาวลงไปใต้พื้นคฤหาสน์ อากาศในนั้นเย็นจัด และมีกลิ่นเหมือนความทรงจำเก่า ฮ่าฮ่าฉันก้าวลงไปทีละขั้นอย่างระมัดระวัง ทุกย่างก้าวมีเสียงก้องกังวานในอุโมงค์ใต้ดิน ฉันได้กลิ่นของไม้และความชื้นปะปนกัน ในที่มืดมิดฉันหยิบไฟฉายออกมาและส่องสว่างรอบตัว ภาพของกล่องไม้และจดหมายกลับมาในหัว ฉันรู้สึกเหมือนกำลังตามรอยพี่สาวในสถานที่ที่เธอซ่อนตัว ลึกลงไปในอุโมงค์มีประตูอีกบานหนึ่ง ประตูนั้นมีภาพวาดเก่าๆเป็นลวดลายสวยงามแต่ดูแปลกประหลาด มือของฉันจับลูกบิดประตูและค่อยๆ หมุน เสียงประตูเปิดดังขึ้นอีกครั้ง ภายในห้องนั้นมีโต๊ะไม้เก่าตั้งอยู่กลางห้อง บนโต๊ะมีเอกสารเก่าๆเรียงรายและหนังสือหนาปึก ฉันหยิบหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาเปิด มันคือบันทึกประจำวันที่เขียนด้วยลายมือของพี่สาวฉัน บันทึกนั้นเล่าถึงเหตุการณ์ในอดีต ถึงเรื่องราวที่พี่สาวต้องเผชิญและความลับที่เธอเก็บไว้ ฉันอ่านแต่ละหน้าอย่างใจจดใจจ่อ ทุกคำที่เขียนเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความกลัว แต่ก็มีความหวังเล็กๆที่เธอฝากไว้ ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าพี่สาวต้องทนทุกข์มากแค่ไหน และฉันเองก็กำลังถูกดึงเข้าสู่เรื่องราวนั้นอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง เสียงฝีเท้าอีกครั้งดังขึ้นจากทางเดินด้านนอก ฉันรีบปิดหนังสือและซ่อนมันลงในกระเป๋า แต่ก่อนที่ฉันจะหันกลับประตูห้องก็ถูกเปิดออก เป็นพ่อของฉันที่ยืนอยู่ตรงนั้น สายตาของเขาจับจ้องมาที่ฉันด้วยความเข้มงวด เธอไม่ควรอยู่ที่นี่ เสียงของเขาดังและหนักแน่น แต่ในความดุดันนั้นฉันเห็นความเจ็บปวดแฝงอยู่ ฉันต้องรู้ความจริง ฉันตอบกลับด้วยน้ำเสียงมั่นคง พ่อถอนหายใจและก้าวเข้ามาในห้อง บางครั้งความจริงก็นำพาแต่ความเจ็บปวดมาให้ เขาพูดอย่างเศร้าใจ แต่ฉันไม่กลัวอีกแล้ว ฉันพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกอย่าง เพราะถ้าฉันยอมแพ้ความลับนี้ จะไม่มีวันถูกเปิดเผย และพี่สาวของฉันจะยังคงถูกลืมในความมืดมิดของคฤหาสน์นี้ เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างเปิดเบา ฮ่าฮ่า เปลี่ยนบรรยากาศในห้องให้ดูเย็นเยือกมากขึ้น แต่สำหรับฉันมันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ การเดินทางที่จะทำให้ฉันรู้จักตัวเองมากขึ้น และเข้าใจความหมายของคำว่าครอบครัวอย่างแท้จริง ฉันค่อยๆเปิดบันทึกประจำวันขึ้นมาอีกครั้ง และพร้อมจะเขียนบทใหม่ของชีวิต บทที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นในคฤหาสน์หลังนี้ ฉันยืดตัวขึ้นสูดลมหายใจลึก ฮ่าฮ่า แล้วก้าวออกจากห้องนั้นด้วยความมั่นใจ เพราะฉันรู้แล้วว่าความลับที่ซ่อนอยู่บนชั้นสามไม่ใช่เรื่องที่จะทำให้ฉันหวาดกลัวอีกต่อไป แต่เป็นบทเรียนที่สอนให้ฉันกล้าหาญและเข้มแข็งมากขึ้นกว่าเดิม และฉันจะไม่ยอมให้ใครมาบังคับชีวิตของฉันเหมือนเจ้าสาวแทนพี่สาวอีก เรื่องราวของฉันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น และฉันพร้อมจะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า ฉันออกจากห้องชั้นสามอย่างช้าๆ ความรู้สึกหนักหน่วงในอกยังไม่จางหาย แต่ครั้งนี้ฉันรู้สึกเหมือนได้พลังบางอย่างเพิ่มขึ้นมา แสงไฟจากโคมระย้าในโถงทางเดินส่อง ลงมาทำให้พื้นไม้สีน้ำตาลเข้มสะท้อนเงา ฉันหยุดยืนหน้าบันไดชั้นสาม สายตากวาดมองไปรอบๆ ความเงียบสงัดที่กดดันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกจับตามอง แต่ฉันไม่มีเวลาให้ความกลัวชักนำ ฉันต้องการคำตอบ ฉันจึงก้าวลงบันไดไปยังชั้นสอง ชั้นนี้ดูอบอุ่นกว่าเล็กน้อย มีกลิ่นของไม้เก่าผสมกับกลิ่นน้ำมันเครื่องหนัง เป็นกลิ่นที่พ่อชอบใช้อยู่เสมอ ฉันเดินผ่านห้องรับแขกที่มีโต๊ะไม้ขนาดใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลาง ผนังถูกตกแต่งด้วยรูปภาพครอบครัวเก่าแก่ ภาพของพี่สาวฉันยังคงดูสดใส แต่กลับดูห่างไกลและเศร้าสร้อยในเวลาเดียวกัน ฉันหยิบกรอบรูปขึ้นมาดูอย่างละเอียด สายตาของพี่สาวเหมือนกำลังบอกอะไรบางอย่าง ฉันเก็บกรอบรูปไว้ในกระเป๋า แล้วเดินผ่านห้องครัวไปยังบันไดลงชั้นล่าง ก่อนที่ฉันจะลงบันได ฉันได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนมีใครกำลังพูดบางอย่างในห้องข้างๆ ฉันก้าวเข้าไปช้าๆ ภายในห้องเป็นห้องสมุดขนาดเล็ก หนังสือเรียงรายเต็มชั้นวาง และตรงกลางห้องมีเก้าอี้ตัวหนึ่งที่ดูเหมือนเพิ่งถูกใช้เมื่อไม่นานมานี้ เสียงกระซิบที่ฉันได้ยินมาจากวิทยุเก่าๆที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ วิทยุนั้นกำลังเล่นเสียงบันทึกเก่า เสียงผู้หญิงพูดด้วยน้ำเสียงหวาดกลัวและตื่นตระหนก ถ้าคุณได้ยินเสียงนี้กรุณาช่วยฉันด้วย ฉันใจสั่นกับคำพูดนั้น มันเหมือนเป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือจากอดีต ฉันเปิดประตูห้องสมุดออก แต่ไม่มีใครอยู่ในนั้น แค่ความว่างเปล่าที่เย็นเยือก ฉันตัดสินใจกลับไปยังห้องนอนของพี่สาวบนชั้นหนึ่ง เมื่อเปิดประตูห้องนอนกลิ่นน้ำหอมที่พี่สาวเคยใช้ลอยเข้ามาในจมูก เตียงนอนที่ยังคงเรียบร้อยเหมือนรอใครบางคนกลับมา ฉันเดินไปยังโต๊ะเครื่องแป้ง กระจกเงาสะท้อนภาพของฉันเอง แต่ลึกลงไปในกระจกฉันเห็นเงาของบางอย่างที่ไม่คุ้นเคย หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา ฉันเหลือบไปมองข้างหลังแต่ก็ไม่มีอะไร แค่เงาของความกลัวในใจฉันเอง ฉันบอกตัวเอง แต่ความสงสัยยังคงอยู่ ฉันหยิบกล่องไม้เล็กๆที่ซ่อนอยู่ในลิ้นชักขึ้นมาเปิด ภายในกล่องมีรูปถ่ายเก่าๆของครอบครัว ภาพพี่สาวฉันกับชายคนหนึ่งที่ฉันไม่รู้จัก ใบหน้าของเขามีรอยยิ้มที่แฝงไปด้วยความลับ ฉันพยายามจำให้ได้ว่าเคยเห็นเขาที่ไหนมาก่อน เสียงกริ่งประตูดังขึ้นอย่างกระทันหัน ทำให้ฉันตกใจและวางกล่องลงทันที เมื่อเปิดประตูออกฉันพบชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนคนในครอบครัว แต่แววตาของเขามีอะไรบางอย่างที่ไม่อาจไว้วางใจได้ คุณคือลูกสาวของพี่สาวใช่ไหม เขาถามด้วยน้ำเสียงสุภาพแต่เย็นชา ฉันพยักหน้าอย่างระมัดระวัง ชายคนนั้นก้าวเข้ามาในบ้านอย่างมั่นใจ ฉันมีบางอย่างจะบอกคุณ ฉันรู้สึกได้ว่าคำพูดของเขาจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เขาเริ่มเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวที่ฉันไม่เคยรู้ ความลับเกี่ยวกับธุรกิจและความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน พี่สาวของคุณถูกดึงเข้าไปในวงจรที่ไม่สามารถหลุดออกได้ง่ายๆ เขากล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ฉันเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้น เหมือนกับว่าฉันกำลังถูกดึงให้เข้าสู่โลกที่มืดมนและซ่อนเร้น แต่ในเวลาเดียวกันฉันก็ต้องการรู้ทุกอย่าง แล้วฉันล่ะ ฉันต้องทำอย่างไร ฉันถามด้วยเสียงสั่นเครือแต่มั่นคง ชายคนนั้นหยิบสมุดเล่มหนึ่งออกจากกระเป๋า นี่คือหลักฐานทั้งหมดที่คุณต้องรู้ เขาวางสมุดลงบนโต๊ะ ฉันเปิดดูอย่างรวดเร็ว เต็มไปด้วยเอกสารรูปภาพ และบันทึกที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว ความจริงที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนกำลังเปิดเผย และมันไม่ได้ง่ายอย่างที่ฉันคิด ฉันใช้เวลาหลายชั่วโมงในการอ่าน และทำความเข้าใจ แต่ละหน้ากระดาษเหมือนเป็นเส้นทางนำไปสู่คำตอบที่ซ่อนเร้น ระหว่างนั้นฉันรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในใจ มันเป็นความกลัวความสงสัยและความหวังผสมกัน กลางดึกฉันลุกขึ้นไปที่ชั้น3อีกครั้ง สถานที่ซึ่งเป็นศูนย์กลางของความลับทั้งหมด ครั้งนี้ฉันไม่กลัวอีกต่อไป แต่กลับรู้สึกว่าได้เตรียมพร้อมที่จะเผชิญทุกสิ่ง แสงจันทร์สาดส่องผ่านหน้าต่างทำให้ห้องดูสว่างขึ้นเล็กน้อย ฉันเดินตรงไปยังกล่องไม้ที่เคยเจอ หยิบมันขึ้นมาเปิดอีกครั้ง คราวนี้ฉันพบสิ่งที่ซ่อนอยู่ด้านล่างกล่อง กุญแจอีกดอกหนึ่งที่ดูใหม่กว่า ฉันหยิบมันไว้ในมือ รู้สึกได้ถึงความหมายที่ซ่อนอยู่ เสียงฝีเท้าและเสียงลมหายใจของฉันเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ได้ยิน ฉันค่อยๆเดินไปที่ประตูบานเก่าที่เคยเปิดมาก่อนหน้านี้ ใส่กุญแจในรูล็อกแล้วหมุนอย่างระมัดระวัง ประตูเปิดออกเผยให้เห็นบันไดลงไปยังห้องลับใต้ดินที่ลึกกว่าเดิม อากาศเย็นชื้นและมีกลิ่นของความลับที่ยังไม่ถูกเปิดเผย ฉันลงบันไดอย่างช้า ฮ่าฮ่าเมื่อถึงด้านล่างฉันพบห้องขนาดใหญ่เต็มไปด้วยเอกสารเก่า บนโต๊ะมีจดหมายจำนวนมากเรียงรายอย่างเป็นระเบียบ ฉันหยิบจดหมายฉบับหนึ่งขึ้นมาอ่าน เป็นจดหมายที่พี่สาวเขียนถึงใครบางคน ข้อความในนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และความหวังที่จะหนีจากสิ่งที่กดดันเธอ ฉันรู้สึกถึงน้ำตาที่จะไหลออกมา แต่ฉันไม่หยุดอ่าน ทุกคำพูดเป็นเสมือนบทบันทึกชีวิตที่แท้จริง ฉันพบเอกสารที่บ่งบอกถึงการจัดการธุรกิจบางอย่างที่ซ่อนเร้น และความขัดแย้งภายในครอบครัวที่ไม่มีใครรู้ เสียงกริ่งโทรศัพท์ดังขึ้นจากชั้นบน ฉันรู้ว่านี่ไม่ใช่เวลาที่จะหยุด แต่ต้องกลับขึ้นไปเพื่อพบหน้าคนที่จะเปลี่ยนชีวิตฉันอีกครั้ง ประตูเปิดออกอีกครั้ง และแสงสว่างจากชั้นหนึ่งสาดเข้ามา ฉันเผชิญหน้ากับแม่อีกครั้ง แต่ครั้งนี้สายตาของเธอเปลี่ยนไป เต็มไปด้วยความเข้าใจและการยอมรับ ลูกพร้อมที่จะรับรู้ความจริงแล้วใช่ไหม แม่ถาม ฉันพยักหน้าอย่างมั่นใจ แม่ค่อยๆนั่งลงและเริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมด ตั้งแต่ความลับของครอบครัวจนถึงความหวังในอนาคต ฉันนั่งฟังด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง และรู้สึกว่าฉันไม่ใช่เจ้าสาวแทนพี่สาวอีกต่อไป แต่เป็นตัวฉันเองที่มีอำนาจจะกำหนดชีวิต และเขียนบทใหม่ในประวัติศาสตร์ครอบครัวนี้ เรื่องราวยังไม่จบลงที่นี่ แต่ฉันรู้ว่าทุกก้าวที่ฉันเดินไปข้างหน้า คือการเดินทางสู่ความเป็นอิสระและความจริงแท้จริง หลังจากนั้นฉันตัดสินใจเริ่มเก็บรวบรวมหลักฐานและข้อมูลทั้งหมด เพราะความลับที่ถูกซ่อนไว้ในคฤหาสน์หลังนี้ไม่ควรถูกฝังลึกอีกต่อไป ทุกๆวันฉันใช้เวลาหลายชั่วโมงอ่านหนังสือและเอกสารเก่าๆ พยายามเข้าใจความซับซ้อนของเรื่องราวที่พี่สาวถูกบังคับให้เผชิญ แต่ทุกครั้งที่รู้เรื่องราวมากขึ้นหัวใจฉันกลับเจ็บปวดมากขึ้น เหมือนถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น ฉันรู้สึกถึงความไม่ยุติธรรมที่ทำให้ครอบครัวแตกแยก แต่ในเวลาเดียวกันฉันก็พบว่าความรักและความเสียสละก็ยังคงซ่อนอยู่ ในทุกคำพูดและการกระทำที่พี่สาวทำไว้ ฉันไม่อยากปล่อยให้เรื่องราวนี้กลายเป็นความลับตลอดไป ฉันต้องการให้ความจริงได้รับการเปิดเผย แม้จะรู้ว่ามันจะไม่ง่ายเลย คืนหนึ่งเมื่อฉันนั่งอ่านบันทึกในห้องนอน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอย่างกระทันหัน เบอร์ที่ฉันไม่รู้จักปรากฏบนหน้าจอ ด้วยความสงสัยฉันรับสาย เสียงปลายสายพูดด้วยน้ำเสียงเบาๆ ถ้าคุณต้องการความจริงโปรดมาเจอฉันที่สวนหลังบ้านคืนนี้ สายถูกตัดไปทันที ฉันรู้สึกทั้งหวาดกลัวและอยากรู้อยากเห็น สวนหลังบ้านคฤหาสน์นั้นมืดมิด และเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ ฉันเตรียมไฟฉายและเดินออกไปด้วยใจที่เต้นรัว สายลมหนาวพัดผ่านใบไม้ทำให้เสียงกรอบแกรบดังขึ้นรอบตัว ในความมืดฉันเห็นเงาคนยืนอยู่ใกล้กับต้นไม้ใหญ่ เขาหันมาหาฉันด้วยใบหน้าที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ฉันรู้จักพี่สาวของคุณดี ชายคนนั้นพูด และฉันมีสิ่งที่จะช่วยคุณไขความลับทั้งหมด เขายื่นซองจดหมายเก่าๆให้ฉัน เมื่อเปิดดูฉันพบเอกสารสำคัญที่เคยถูกซ่อนเร้น มันเกี่ยวข้องกับข้อตกลงทางธุรกิจที่ทำให้พี่สาวต้องตกอยู่ในวงจรแห่งความทุกข์ ฉันขอบคุณชายคนนั้น และรีบกลับเข้าไปในบ้าน แต่ขณะที่เดินกลับฉันรู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้องตามหลัง ความรู้สึกนี้ทำให้ฉันเร่งฝีเท้า แต่ก่อนถึงประตูบ้านเสียงรถยนต์คันหนึ่งจอดอยู่หน้าคฤหาสน์ ฉันเห็นชายในรถลงมาพร้อมแววตาที่เย็นชา พวกเขาดูเหมือนจะไม่พอใจที่ฉันได้รับเอกสารนั้น ฉันรีบเข้าบ้านและล็อกประตูทันที หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา ฉันรู้แล้วว่าการค้นหาความจริงไม่ได้ปลอดภัย แต่ฉันไม่สามารถหยุดได้ เช้าวันต่อมาฉันตัดสินใจพูดคุยกับแม่อีกครั้ง แม่เล่าเรื่องราวในมุมที่ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน เกี่ยวกับความหวังและความฝันที่พี่สาวมีแต่ถูกทำลาย แม่ยอมรับว่าเธอเองก็ถูกกดดันให้อยู่ในสถานการณ์นั้น แต่ตอนนี้แม่อยากช่วยฉันเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ เราต้องรวมกันเป็นหนึ่งเดียว แม่พูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นในใจ และรู้ว่าฉันไม่ใช่คนเดียวที่ต้องเผชิญเรื่องนี้ เราวางแผนที่จะรวบรวมคนในครอบครัว และเปิดเผยความจริงอย่างเป็นทางการ แต่ก่อนที่จะถึงวันนั้นฉันต้องเตรียมตัวให้พร้อม ฉันเริ่มติดต่อกับนักกฎหมายและนักสืบเอกชน เพื่อตรวจสอบและยืนยันข้อมูลที่มีอยู่ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามขั้นตอนและกฎหมาย เพราะถ้าจะเปลี่ยนแปลงอะไร ฉันต้องมั่นใจว่าไม่มีใครถูกทำร้าย ในช่วงเวลานี้ฉันยังคงใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ แต่ในใจฉันเต็มไปด้วยความหวังและความตั้งใจ วันหนึ่งฉันพบกล่องเก่าๆซ่อนอยู่ในห้องใต้หลังคา กล่องนั้นเต็มไปด้วยภาพถ่ายและจดหมายจากพี่สาว ฉันนั่งลงอ่านทีละฉบับ เห็นภาพรอยยิ้มและน้ำตาของพี่สาวในอดีต เป็นภาพที่บอกเล่าเรื่องราวชีวิตอย่างละเอียด ฉันซาบซึ้งในความกล้าหาญและความรักที่เธอมีให้ครอบครัว ในขณะที่ฉันกำลังอ่านอยู่เสียงกริ่งประตูดังขึ้นอีกครั้ง ฉันรีบลุกไปเปิดประตู แต่ครั้งนี้เป็นเพื่อนของพี่สาว คนที่เคยสนิทสนมและเข้าใจเธอดี เขามาพร้อมกับคำแนะนำและข้อมูลเพิ่มเติม พี่สาวของคุณไม่ได้อยู่คนเดียว เขาบอก มีคนที่พร้อมจะช่วยคุณไขความลับนี้ ฉันรู้สึกเหมือนมีแสงสว่างเข้ามาในความมืด การเดินทางของฉันเริ่มมีพันธมิตร ฉันไม่ต้องเผชิญกับเรื่องนี้เพียงลำพังอีกต่อไป เราวางแผนจะจัดประชุมครอบครัว เพื่อเปิดเผยความจริงและเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลง แต่คืนก่อนวันประชุม ฉันพบจดหมายฉบับหนึ่งถูกวางไว้ที่หน้าประตู จดหมายที่เขียนด้วยลายมือคนที่ฉันไม่รู้จัก ข้อความข้างในเป็นคำเตือนให้ฉันหยุดการสืบค้น ถ้าคุณยังเดินหน้าต่อไปคุณจะเสียใจ ฉันอ่านคำเตือนนั้นด้วยความรู้สึกหลากหลาย ทั้งกลัวทั้งสงสัย แต่ที่มากกว่าคือความตั้งใจที่จะไม่ถอย วันประชุมมาถึง สมาชิกครอบครัวทุกคนมารวมตัวกันในห้องรับแขก บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด แต่ฉันและแม่ยืนหยัดอย่างมั่นคง ฉันเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่ค้นพบ แสดงหลักฐานและเอกสารที่รวบรวมมา เสียงเงียบสงัดเกิดขึ้นในห้อง แล้วก็มีเสียงสะอื้นเบาๆดังขึ้น สมาชิกบางคนยอมรับความจริงที่ปกปิดมานาน แต่ก็มีบางคนที่ยังคงปฏิเสธและโต้แย้ง การสนทนาเต็มไปด้วยความจริงใจและการเปิดใจ ฉันรู้ว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของการเยียวยา และการฟื้นฟูครอบครัวที่เคยแตกแยก หลังประชุมฉันรู้สึกโล่งใจ และมีกำลังใจมากขึ้น แม้ทางข้างหน้าจะยังมีความท้าทาย แต่ฉันเชื่อว่าถ้าร่วมมือกันทุกอย่างจะดีขึ้น วันเวลาผ่านไป ฉันยังคงเดินหน้าเก็บข้อมูล และช่วยเหลือแม่ในการจัดการเรื่องธุรกิจ ความสัมพันธ์ในครอบครัวเริ่มดีขึ้นทีละน้อย ฉันพบว่าความรักและความเข้าใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ในที่สุดฉันก็ไม่ใช่เจ้าสาวแทนพี่สาวอีกต่อไป แต่เป็นตัวของตัวเอง ที่มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวังและความกล้าหาญ เรื่องราวนี้ยังไม่จบ แต่ฉันพร้อมจะก้าวเดินต่อไป ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและความรักที่ไม่สิ้นสุด หลังจากวันที่ประชุมครอบครัว บรรยากาศในบ้านเริ่มเปลี่ยนไปอย่างช้า ฮ่าฮ่า ความเงียบงันและความลับที่เคยปกคลุมคฤหาสน์ค่อยๆถูกแทนที่ด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่น แม่และฉันร่วมมือกันฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่เคยขาดสะบั้น เราสร้างความเข้าใจและให้อภัยซึ่งกันและกัน วันหนึ่งฉันยืนอยู่ที่ระเบียงชั้น3มองออกไปยังสวนหลังบ้านที่เคยเป็นฉากแห่งความลึกลับ แสงแดดยามเย็นสาดส่องผ่านใบไม้ ลมอ่อนๆพัดผ่านอย่างแผ่วเบา ฉันรู้สึกถึงความสงบในใจ ไม่มีอีกแล้วความกลัวหรือความเจ็บปวดที่เคยครอบงำ ชีวิตของฉันไม่ใช่เจ้าสาวแทนพี่สาวอีกต่อไป แต่เป็นตัวเองที่กล้าหาญและเข้มแข็ง ความลับที่เคยซ่อนอยู่บนชั้น3กลายเป็นบทเรียนที่ทำให้ฉันเติบโต และพร้อมจะก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ในโลกที่เต็มไปด้วยความหวังและโอกาสใหม่ ฮ่าฮ่า เรื่องราวของฉันจบลงอย่างสวยงาม แต่ชีวิตยังคงดำเนินต่อไป ด้วยหัวใจที่เปิดกว้างและความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุด